ค่ะขบวนที่2นะคะโซนบ้านสุขสำราญผู้ถือคทาโซนนางสาวยุพาพรคุ้มสุวรรณ ผู้ถือป้ายโซนสุขสำราญเด็กชายณัฐชัยห้าพุทธาเด็กหญิงอาริตาเพิ่มดี ผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายธีรศักดิ์พลหนองหลวง ผู้เชิญพานพุ่มเงินพานพุ่มทองเด็กชาย ณัฐนนท์เตวิชา เด็กหญิงทิพวรรณจอดนอก ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายทิติกรโพภักดีเด็กหญิงยานินประเสริฐศรี ค่ะโซนสุขสำราญนะคะจะประกอบด้วย8หมู่บ้านนะคะจะมีหมู่ที่1หมู่ที่2หมู่ที่3หมู่ที่4หมู่ที่10หมู่ที่11หมู่ที่16และหมู่ที่19โซนสุขสำราญจะร่วมกับโรงเรียนบ้านสุขสำราญนะคะ
ครับผม จะมาในชุดโทนของโซนนะครับ ธงสีประจำของโซนคือสีแสดขาวนะครับในส่วนของโซนสุขสำราญของเรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้นำนะครับ ในส่วนของโซนสุขสำราญนะครับผู้นำทั้ง8หมู่บ้านนะครับ รวมไปถึงพี่น้องชาวตำบลหูทำนบในส่วนของโซนสุขสำราญนะครับ วันนี้ขอบคุณไปทางด้านผอ.ด้วยนะครับที่วันนี้ส่งน้องๆหนูๆมาเดินช่วยเดินขบวนของเราในวันนี้นะครับ
ค่ะโซนที่3นะคะโซนบ้านหนองต้อผู้ถือป้าย
สวัสดีครับ
นายวัชพงษ์แทนโสภา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โซนที่2นะคะ ผู้ถือป้าย